สวัสดีค่ะ รายงานตัวตอนเย็นเจ้าค่ะป้าปันนาค่ะ อืม กินข้าวกันเจ้าค่ะ กิน ผักก็ผักก็กินแบบ แบบประหยัดกิน อาหารหนูก็บ้านๆนะคะ ไม่มีอะไรวิเศษนะคะแกงหน่อไม้ส้มสักสามสิบกีบใส่หัวปี แกงหน่อไม้ส้มมาจากบ้านเฮาขอนแก่นพู้นละค่ะ มีอหย่างก็กินได้นั่นแหละกินง่ายๆแหละค่ะพี่น้อง
มันมันมันร้อน
มันร้อนหนูก็เป่าๆลูก กินง่ายๆบ้านเฮาแหละค่ะ สามสิบกีบ ทำไข่ดาวยี่สิบใบพอดี ไข่ดาวมันเอาใส่กล่องเขา
เออ
แล้วมันแน่นกับเขาเยอะก็เลยบ่ได้เอาไปหมดค่ะไข่ดาวที่เอาไปให้เฮ็ดให้
เออ
คนขับรถพยาบาล นั่นแหละแม่หนูนาก็เลย สิไปแจกผู้ใดกินบ่มีผู้ใดกินนำเฮาดอก นี่ก็พะพะแนงเนื้อ เฮ็ดออกไต่ๆแหน่จักหน่อยค่ะ มักกินอาหารไต้ เผ็ดๆ ก็จะทำกิมจิกิน <laughs> บ่มีเวลาดอกสนุก เฮ็ดเป็นส้มผักบ้านเฮาดีกว่า ง่ายๆดี สามสิบกีบเจ้าค่ะมาเด้อกินข้าวป้าๆน้าๆด้วยความเคารพค่ะ
มา มันบอกอะไรนี่ที่พ่อส่งมา
สลัดหอมแดง
พ่อส่งมาอะไร
สลัดมันเหลือ เซอร์ไพรส์ พ่อหนูส่งอะไรเซอร์ไพรส์ให้หนู ใช้มือนี่แหละค่ะหยิบกินลูกทุ่งลูกทุ่ง ส่วนมากคลิปหนูหนูจะไม่ลงอาหารที่มันที่มันอันนี้ด้วยค่ะหนูสิลงอาหารแบบธรรมดาของหนูแบบนี้เพราะว่าหนูคิดว่า
มา
จ้ะ
พ่อมีหนึ่งสุดท้ายจากอันนี้เหรอ ไม่มีนะ
วันนี้เป็นวันอะไรคะ
วันจ็อกกิ้ง
เออวันโจ๊กกิ้งเขาโจ๊กกิ้งเธอเขาไม่ซื้อให้ดอกกระลอก
มาลืม
อืม
Pappa, jag tror inte på dig för att kom du ihåg vad du sa imorgon?
อื ม
Min
อืม
också Linda skojar till oss till alla klassen idag så jag tror inte på dig.
บอกเลยว่าพ่อโกหก พ่อส่งกระรอกมาให้เซอร์ไพรส์มันเป็นวันโกหกเขา
Du ljuger. <laughs>
หนูนารู้ทันพ่อค่ะ
ป้าร้อนมาก อื้อหือ
จกกินแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง กินได้แค่อิ่มละคน ผักปัง
ไอ้คะ
ผักปังพระตัวที่ค่ะ
Jag tror inte på dig.
Nej, gör inte det dörren. Han bara ljuger hela tiden.
ผักปะปาย
Du, jag tror inte på dig.
Okej.
Jag kommer inte ens göra det.
Vad måste man ha, vad måste man ha för någonting innan man får hem en hamster?
Va?
Vad måste man ha, ha för någonting hemma innan man får en hamster?
En bur. Jag tror inte på dig. Kommer du köpa?
Vad står,
Kommer du köpa?
vad står det här då? Vad står det här för någonting?
เอาขาลงหน่อยคุณนาย
Jag vet inte.
Hej Andreas, din beställning är bekräftad.
อืม
Tack För att du handlar hos oss.
Nej, jag tror inte på dig.
Titta då. Och vad står det här då?
ขอโทษนะ คะ
Arken Zoo.
<laughs>
Vad står det där då? Det, det där är hamstermat. Det där är sand till hamstern. Det där är sånt de ska sova på. Där är toalettsand. Där är sågspån och där är hö.
กินบักพริกก็ได้พี่น้อง
Och där är en hörtoalett hamster.
กินบักพริกขาโควิดก็
Och där är en saltsten som de ska bita på.
Skojar du?
Du ser ju vad beställt. Tack för din order, Arken Zoo. Så nu är det bara en hamster vi ska köpa.
จะตาย เนาะ
Vad, vad kommer, kommer hamster in i lådan? En låda?
Ja, vi måste... Älskling.
อันนี้ไม่ต้องโยนเข้าปากมันเสียบลองดูดิคะก็ปานา
Lyssna nu nu.
Ah.
แต่มันเหม็น ค่ะ
Vi måste få hem buren först.
Idag?
Nej, den kanske kommer den här veckan. Men då kan vi åka nästa vecka kanske och köpa hamster. Eller i helgen.
อีดอก
Men vi måste ha en massa regler sen. För du får ju inte röra hamstern på en vecka till exempel.
Varför det? För corona?
Nej, den måste vänja sig med våra röster och så.
เอาขาลงหน่อยได้ไหม คะ
Annars biter den dig bara.
น้องจ๋าเอาขาลงหน่อย เอาขาลงหน่อย
Så måste jag känna igen mig.
Ja, precis. Så det kommer ta några veckor. Jag ska lära dig hur man gör. Mm, jag har pluggat det.
Men pappa, jag tror inte på dig.
Du såg att jag hade beställt ju.
อะไร พ่อซื้ออะไรให้เหรอ เป็นมันโกหกหรือเปล่า
Men pappa, idag är det ju när man skojar.
Ja, men du såg att jag hade beställt det. Jag ska köpa hamsterbur, inte köpa en hamster. Nej.
Vad ska vi få?
Säg till mamma, säg till mamma att pappa har köpt.
Passar man.
ซื้ออะไร
จริง
อย่ามาโกหก
มันมัน
you liar ยูกะ
I swear on my life.
วะบักอันเดียดโกหกมันขีดตัว
ไม่ใช่
ถ้านายจับไม่ได้
mamma แต่ว่ามันบอกนะว่าเขาซื้อ
เออ
พูดจริง
บักไอเดียดโกหกลูก อันนี้โกหก อันนี้ มันตำรวจไม่จับนะ ขึ้นศาลไม่ได้นะ มันต้องศาลเตี้ยเท่านั้น อย่ามาโกหกลูกโกหกเต้าทำให้มันดีอกดีใจนะ
Pappa, bara ska vi få den? Men pappa, jag vill inte ha en brun bajsfärg.
อืม
Vi får kolla mamma som
อย่ามา โกหกลูกโกหกเต้าให้มันดีใจนะ
Som var vita, vissa är vita.
ถ้าโกหกแบบนี้ต้องเจอศาลเตี้ยบ้าน
Pappa, vilken dag kommer vi få den?
När vi har fått burarna så kan vi åka och köpa en.
Kan vi gå och köpa en dag?
ซื้อ กระกระกระต่ายหรือกระรอกกระรอก
Den ska vara bajsbrun, har jag sagt.
คิดว่าโกหกลูกเลย
Och den ska få heta bajskorven.
Nej!
คนอีสานนะคะเวลากิน ข้าวก็ใช้มือ
Jag, nej, jag inte den ska vara bajsbrun.
พอเขาเฮ็ดงานไปทุ่งให้ทุ่งนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนอกจากค่ะก็กินแบบนี้แหละ
Okej då. Nu får den heta, när får heta bajskorv då?
Månad.
Då får du heta bajskorv.
Ja. Jag kan till bajskorv. Ja, jag har sagt det. Det enda alternativ, ja, det enda alternativ, alltså för att du ska få en så ska du ha bajsbrunn och äta bajskorv. Ja. Det är det jag har sagt. Jag tar min eh, två timmar för. Ja, jag gör det. Hej då.
หอมหัวแดง
Är du glad nu?
Nej, för jag tror inte på dig.
Jag skojar aldrig på första april.
Jo, man skojar ju på april, sa du.
Nej.
Du sa ju det! Jo, det gör man. För att Linda gjorde det idag. För hela klassen.
Ja, jag tror inte på mig. Ja, ja. Men jag ses när vi stannar då.
น้องหนูนาก็ไม่ใช่ว่าจะกินอะไรแบบของหนูนะคะ
Hej då.
Va?
Ses sen då. Puss, puss.
เพราะว่าก็ไม่ได้เลี้ยงลูกแต่ผักนะว่าเด็กมันต้องกินเนื้อกินอะไรเรียกบำรุงสมอง
Puss och kärlek till dig!
กินแต่ผัก ไม่ไม่ ไม่ใช่
Mm.
อืม
ไปล้างมือ
อืม นั่นแหละค่ะ ตกลงสรุปก็คือหนูไม่ค่อยโชว์ ไม่มีอาหารที่แบบ อะไรเป็นเนื้อนุ่งเนื้อเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าหนูทำคลิปหนูจะมีประมาณนี้ เพราะว่าหนูคิดว่า ทุกคนสามารถดัดแปลงกินอาหารที่ตัวเองชอบเป็นแพงได้สินะ ของหนูเนี่ยอาหารไม่แพง อาหารธรรมดา ถ้าเป็นบ้านเขา ถ้าอยู่ที่เมืองไทยก็อาหารธรรมดา ไม่ได้ขึ้นห้างขึ้นอะไรค่ะ แต่ถ้าอยู่ที่นี่ก็โอ้ยแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย กินไปน้ำบ่ไปน้ำแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ได้ มื้อนี้หนูสั่ง มื้อนี้หนูสั่งอันปลาแดก ปลาแดกคนไทยเฮานี่แหละค่ะ เพิ่นก็ไปหาปลา แล้วกันนะเพิ่นก็มีปลา เฮ็ดปลาแดก เฮ็ดปลาส้ม อืม เฮ็ดปลาจอม เฮ็ดกุ้งกับปลา หาปลาหากุ้งอยู่สวีเดนเลยค่ะ ปลาจอม ปลาซิวสวีเดนก็ตัวน้อยๆก็ตัวใหญ่กว่าบ้านเฮาอยู่ ก็มีกุ้ง มีหอย บักจูบ คือกันนี่แหละค่ะพี่น้อง แม่หนูนาก็สั่งปลาแดกนำเรามาไว้ ปลาแดกตัวจะเอามาไว้ทอดกิน เพิ่นก็อยู่ทางเหนือสวีเดนพู้นล่ะค่ะ ก็ส่งมาให้กัน แป๊บนึงเด้อ เดี๋ยวหนูต่อคลิปให้เจ้าค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่ข้าว ฮัลโหล
เสียงมันดัง
หนูกินฮอตแท็บเล็ตถ้าเราปวดคอ จะน่า แต่บ้านหนูนะไม่ได้ปวดคอ น่ากินเฉยๆน่าหิวข้าว แต่วันนี้ไม่ใช่ข้าว แล้วก็มีข้าวข้าวนี่
อืม
แต่ว่า หนูก็ไม่กินอยู่อันนั้นเพราะว่ามันร้อนแล้ววันนี้เราไม่อยากกิน
อืม
ไม่ใช่แล้วอันนี้เราจะกินศูนย์ตอนนะ
อ้าวแม่เราจะปิดประตู
กินอะไร อื
เป็นลอรี่เพราะมันดังเพราะป้าป้านาน่ารำคาญ
ม ฮะ
โอเค เสียงมันดังใช่ไหมเสียงลอรี่ มันดังอื้อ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  แล้วตกลงพ่อเธอซื้อให้บ่
ถ้าเขาบอกว่าเราจะซื้อ
จริงเหรอ
อือฮึ
อู้ ขีดตัว ก็ยังไอเดียขีดตัวเธอเหรอมั้ง ไม่บอก ป้าป้าโกหกเธอแล้วมั้ง
ฉันไม่เชื่อ
อืม เธอไม่เชื่อ ทำไมเธอไม่เชื่อป้าป้านานาขามาคลิปสองเจ้าค่ะ อ่ะนั่งคุยกับแม่ก็ได้ ป้าป้านานามาคลิปสองนะเจ้าค่ะ ป้าป้านานามาคลิปสองต่อจากที่ปลาร้า กินไปด้วยคุยไปด้วยเนาะเจ้าค่ะเนาะมีแต่กินหลายมันบางคนที่จะกิน หรือว่าเว้าอย่างอื่นผู้ลางคนเพิ่นก็เบิ่งแต่คลิปกินเฮาเพิ่นก็บ่ได้เบิ่งส่วนตัวชีวิตส่วนตัวหรือว่าการพูดสำเนียงการพูดหน้าตาของเฮาเองดอกเจ้าค่ะ ที่นี่แม่หนูนาก็อยาก เฮ็ด